สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ZeldomTH อีกครั้งนะฮะ วันนี้เราจะมานำเสนอไกด์นะครับ มันก็ไม่เชิงว่าไกด์หรอกนะ แต่ว่าเราจะมาลอง exchange สัตว์เลี้ยงนะครับ หรือว่า pets นั่นเองนะครับผม เงื่อนไขของการ exchange นะครับ นั่นก็คืออย่างแรกนะครับ มันจะต้องเป็นสัตว์เลี้ยงประเภทเดียวกันเท่านั้นนะครับ ถ้าเป็นหมาก็ต้องผสมกับหมา ถ้าเป็นแมวก็ต้องผสมกับแมวนะครับ ในกรณีที่เป็นสัตว์เลี้ยงประเภทอื่นๆนะครับ ที่มันหน้าตาประหลาดๆแล้วดูไม่รู้ว่าเป็นเผ่าพันธุ์ไหนกันแน่นะครับ ให้เราคิดไว้ก่อนเลยนะครับว่ามันจะต้องใช้หน้าตาแบบเดียวกันเท่านั้น อย่างเช่น Desert Fox ก็ต้องใช้คู่กับ Desert Fox เท่านั้นนะครับ Red Panda ก็ต้องใช้กับ Red Panda เท่านั้นนะครับ เอาตรงๆผมก็ไม่กล้าเสี่ยงที่จะ เอาอย่างเช่นเอา Shopee ลองไปผสมกับแมวนะครับ ถึงแม้ว่า Shopee จะมีความสามารถเหมือนแมวก็ตามนะครับ แต่ว่าผมคิดว่าไม่น่าได้นะครับ เพราะว่าผมเคยลองใช้ หมีกับแพนด้ามันไม่ได้นะ ถึงแม้จะความสามารถเหมือนกันก็ตาม นะครับ ทีนี้เรามาดูการ exchange กันนะครับ exchange จะมีอีกอย่างหนึ่งก็คือเราไม่สามารถ exchange ข้าม tier ได้นะครับ คือไม่ใช่ว่า exchange ข้าม tier ไม่ได้ ห้ามเกินห่างเกิน1 tier นะครับ อย่างเช่น 1 ผสมกับ1เนี่ยได้ชัวร์นะครับ 1 ผสมกับ tier 2เนี่ยได้แน่นอน แต่ว่าเราไม่สามารถนำ1ไปผสมกับ 3 ได้ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ทีนี้เราจะมาลองexchange tier ดู ซึ่งการเอา tier 1ผสม tier 1มันจะมีโอกาสออกเป็น tier 2กับ tier 3นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับดวงนะครับ วิธีก็คือเราพยายามไปเก็บให้มันเลเวล10 ก่อนนะครับ เอ้ผมไม่แน่ใจมัน exchange ได้แต่เวลแรกหรือเปล่านะ แต่ว่าผมคิดว่าน่าจะเก็บให้เวล10 ก่อน โดยความมโนที่ว่ามันอาจจะทำให้ โอกาสออกเป็น tier 3มากขึ้น เฮ้อโอเค พอเรากดที่ exchange นะครับ แล้วก็อย่าลืมเก็บสัตว์เลี้ยงก่อนนะ กด exchange นะครับ แล้วกดบวกตรงนี้นะครับ นี่2กดบวกตรงนี้นะครับ ทีนี้เนี่ยมันจะสามารถเลือกได้ว่าเราจะเก็บรูปลักษณ์ของตัวไหนไว้นะครับ อย่างเช่นเราอยากเก็บตัวนี้ไว้ มันก็จะออกมา อันนี้คือผลลัพธ์นะครับ หรือว่า เราจะเก็บ skill หรือ appearance นะครับ เราก็เลือก เอานะครับ หรือว่าถ้าเราไม่เอาก็cancel ได้ไหม โอเค ถ้าเราอยากให้มันสุ่มหมดเลยก็ ว่ากันไป นะครับ อันนี้มันได้ EXP Fishing 3%นะครับ ได้ Farming 3%ที่เวล 10 นะ อันนี้รู้สึกว่าผมไม่ค่อยอยากจะเก็บเอาไว้ นะครับ ทั้ง Appearance แล้วก็ทั้ง Skill รู้สึกว่าผมไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่ เพราะงั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะไม่ทำการติ๊กอะไรเลยนะครับ แล้วก็ตั้งชื่อสัตว์เลี้ยงให้มันสุ่มใหม่ทั้งหมดนะครับ ตั้งชื่อว่าSuper Dog ดีกว่า Super Dog โอเค แล้วก็กด confirm เขาบอกว่าการ exchange นะครับ มันจะทำให้สัตว์เลี้ยงหายไปนะครับ แล้วก็ออกมาเป็นตัวใหม่ นะครับ ถ้าเราไม่ได้เก็บ เลือกที่ติ๊กที่ skill ไว้ มันก็จะไม่ได้เก็บ skill ไว้นะครับ อย่างเช่นถ้าเราติ๊ก skill มันก็จะเก็บ skill ไว้นะครับ แต่ว่าเราไม่ได้จะทำการเก็บนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ สุ่มใหม่เลยนะครับ Super Dog ชื่อไม่น่ารักเลยวะเอาใหม่ เอาเป็น อะไรดีอะ <coughs> มอคค่าแล้วกัน มอคค่าเขียนงี้ป่าวะ ช่างมัน โอเค กด confirm แล้วกด enter ปึ๊บ วู้ Combat EXP 3% เก๋กูด Alchemy EXP 3% ด้วย ได้ tier 3 เก๋กูดมากนะ Crush แหลมเลย โอเค ถ้าได้ Combat EXP 3% นี่คุ้มมาก แถมได้ Skill EXP 3% อีก ถือว่าใช้ได้เลยเยี่ยมนะฮะ นี่ก็เป็นวิธีการผสมสัตว์เลี้ยงแบบง่ายๆนะครับ ส่วนง่ายๆการบวก EXP มันก็คือตามจำนวน tier นะครับ skill passive มันถ้าอยู่ที่ tier 3 มันก็จะบวก 3% นั่นเอง นะฮะ อย่างเช่น skill ของ นี่ Desert Fox ของผมนะครับ มีบวก luck 1 Gathering 3% แล้วก็ใช้ Durability ลดลง 3% นะฮะ อันนี้อยู่ที่เวล 10 เลเวล 10 มันก็จะเก็บของได้เร็วประมาณ 3 วิ นะครับ เดี๋ยวผมลองดูตัวอื่นก่อน ผมมีหลายตัว ถ้าเป็นหมีก็จะเก็บ 3 วิ แล้วก็ นี่เพนกวินก็ 3 วิเหมือนกันนะครับ ส่วนใหญ่ tier 3 มันจะ เก็บที่ 3 วินะครับ เร็วที่สุดนะฮะ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับไกด์นี้นะครับ ก็ลองไปผสมเพชรกันดูนะฮะ แล้วขอให้โชคดีออกมาได้ tier 3ละกัน นะครับ วันนี้ขอบคุณที่ติดตามชมกันมานะฮะ และไงคอยติดตามไกด์เรื่อยๆ จะพยายามอัปโหลดเรื่อยๆนะจ๊ะ แล้วเจอกันในคลิปหน้า อย่าลืมใครถูกใจอะไรก็คอมเมนต์ subscribe กันมากดไลค์กันด้วยนะจ๊ะ ไปละ สวัสดีครับ
I've got a big wad of cash, and it's
Hello. How may I help?
a bank for a good investment. Works for the citizens alone.